ครับ ก็สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube นะครับ ก็วันนี้ก็อาจจะมีการเก็บเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าอยากให้ชมก่อนนะครับ กล้วยที่สวยนะครับ ธรรมชาตินะครับ อยู่กับธรรมชาตินะครับ ครับ แล้วก็เครือหนึ่งนู่นครับ อยู่ธรรมชาตินะครับ การหาอยู่หากินแบบธรรมชาติธรรมชาติ ไร้สารเคมีนะครับ ครับดูกล้วยครับ กล้วยหอมนะครับกล้วยหอมอย่างสวยเลยครับ ที่ก็จะเริ่มทำการเก็บอันนี้นะครับ ฝรั่งนะครับ ลูกที่สวยนะครับ ก็น่าจะมี อยู่ประมาณ10กว่าลูกอยู่มั้ง นะครับ ที่โตแล้วนะครับ นี่ครับ ความสวยงาม ตามท้องเรื่องของธรรมชาติปลอดสารเคมีนะครับ อยู่กันแบบนี้แหละครับ ขากล้องไม่รู้หล่นหายที่ไหนนะครับ ก็คงจะได้ เก็บ เสร็จก่อนแล้วค่อยดูกันนะครับ เพราะว่าใช้มือจริง ๆ นะครับในการถือถ่ายนะครับ นี่ใช้มืออย่างนี้เลยครับนี่ครับ <laughs> ก็ขอโทษขออภัยนะครับ ยูทูบเบอร์แบบ ลวกๆ <laughs> แต่ชอบธรรมชาติครับชอบอยู่กับ ผลผลิตในการทำมาหากินของเราแบบไร้สารเคมีนะครับ นะครับ อันนี้ก็ ลูกดกอยู่นะเนี่ย เก็บได้กินตลอดนะครับเนี่ย มาแข้งมาแข้ง <laughs> หรือมะเขือพลวงเขาว่านะครับ ไปครับไปหาเก็บกันก่อนครับ ค่อยดูกันนะครับ ของแซบมาแล้วครับ วันนี้เริ่มมีผลผลิตแต่พอได้เก็บนะครับ <laughs> ก็10ประมาณ10ลูกนะครับ เดี๋ยวจะหาดูเพิ่มนะครับ เห็นว่าได้เยอะก็เลยอยากจะเสนอให้ดูนะครับ กับฝรั่งบักซีดานะครับ บักซีดา นี่เยอะแยะนะครับ กำลังโตนะครับ ครับ ปลูกธรรมชาติครับไม่มีสารเคมีครับ กินกันไป แบบสบายใจสบายใจเลยนะครับ ไปครับ เก็บต่อก่อนนะครับ